ท่าน และเราปีแห่งความสุข บนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์และยังแห่งคริสต์มาสนี้ สันติสุขสันติสุขเป็นของท่านเป็นของท่านในวันคริสต์มาสนี้ ความยินดีความยินดีเป็นของท่านเป็นของท่านในวันคริสต์มาสนี้ ความสุขสงบเป็นของท่าน ในวันแห่งคริสต์มาสนี้
ฮะ พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขของ สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น ขอความสุขจงมีแด่ท่านในวันคริสต์มาส เนื่องในเทศกาลวันคริสต์มาส ขอพระสิริจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอวยพรอวยพระพรเด็กแก่
ครอบครัว
ครอบครัวศรีเรือง
สีเรือง
ให้ได้รับพระพรสันติสุข ความชื่นชมยินดีที่มาจากพระองค์พระจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป
สุบินทาม
อืม
โอเค